สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งน้ำหนักและก็วันนี้ก็จะมีราคาเรทมาแจ้งให้ทราบนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับทางด้านอำนาจเดชศิษย์นายกโมดที่หนัก 115 ปอนด์ ส่วนคู่ที่ 2 ก็จะเป็นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับพบกับคู่ปรับเก่า ต่อยกันมาหลายครั้งครับมวยคู่นี้เพชรเอกเกียรติจำรูญที่หนัก 109 ปอนด์ และคู่ที่ 3 ของรายการนะครับก็จะเป็นเมืองลบสสละชีพ วันนี้พบกับทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับซึ่งเมืองลาวนั้นมาแทนประตักเพชรวีเคเขาใหญ่ ที่น้ำหนัก 122 ปอนด์ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 122 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สีของเพชรสมาน ส.สมานกาเมน พบกับผู้ท้าชิงคือปานเทพพีเคเขาใหญ่ และคู่หลังคู่เอกนะครับอีก 2 คู่ก็จะเป็นทองทวัฒน์สังโก้มวยไทย พบกับทางด้านสำออยน้อยส.สมานกาเมนที่หนัก 119 ปอนด์ ปิดท้ายรายการด้วยเพชรภูคำวอสุขสันต์พบกับทางด้านเพชรตะวันออกทีเคยุทธนา คู่นี้พบกันที่หนัก 101 ปอนด์นะครับ มาคุยกันถึงมวยอาทิตย์ที่แล้วนะครับรอบรองชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 คู่แรกนั้นฉลามดำนายกเกียรติสลาก็ชนะคะแนน ทางด้านภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับ3 ยกเนี่ยฉลามดำทำได้ดีเป็นต่อนิดๆพอยก 4 มาเนี่ย ทางด้าน ภูมิใจไทยเนี่ยออกอาวุธได้ดีครับ เดินอัดเดินต่อยฉลามดำอ่อนแรงลงนะครับราคาพลิกกลับมาเป็นต่ออยู่ที่เกือบ 3-1 นะครับหมดยกที่ 4 แต่ยกที่ 5 ออกมาเนี่ย ทางด้านฉลามดำก็ถอยตั้งรับเหมือนเดิม แต่ว่าภูมิใจไทยไม่เดินนะครับ คือราคาต่อรองนี่เขาคงคิดว่า ยก 4นี่ฉลามดำนี่อ่อนแรงลงเยอะยก 5 นี่ถ้าภูมิใจไทยเดิน น่าจะเอาอยู่ แต่ว่าออกมายก 5 นี่ภูมิใจไทยมาถอยตั้งรับ บุญบารมีที่ทางด้านฉลามดำสร้างมาเยอะนะครับคือคะแนนที่เขาตุนไว้เยอะ ราคาก็ไหลกลับนะครับไหลกลับ ทำเอาพาทางด้านฉลามดำ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปรอเข้าชิงนะครับส่วนคู่ที่ 2 นั้นเป็นทางด้านเพชรสังวาล ส.กาแฟมวยไทย วันนี้ก็แพ้ภัยตัวเองครับต้นๆเดินอัดเดินเบียดเดินบี้ เดินบทนะครับทำได้ดีแต่ว่ายก 3 ยก 4 นี้ก็เริ่มอ่อนแรงลง เป็นทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ยังคงเส้นคงวาแล้วก็พลิกชนะคะแนนไปนะครับ เป็นนั้นว่าฉลามดำกับทางด้านวุฒิกรนี่ชิงชนะเลิศมวยรอบคุณเสียครั้งที่ 21 ส่วนชิงลำดับที่ 3 ก็จะเป็นตัวเต็งนะครับคือเจ้า ภูมิใจไทยกับเพชรสังวานนะครับมาชิงลำดับที่ 3 แล้วก็คู่รองคู่เอกนะครับมหามงคลวาวังพรมวันนั้นต่อยกับทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์ ซึ่งเพชรดำมาแทนเพชรดำ เพชรเกียรติเพชรนะครับได้น้ำหนักต่อ2ปอนด์นะครับ132ต่อ134คู่นี้ผมแนะให้แฟนคลับเนี่ย เล่นไปที่มหามงคลนะครับเป็นที่เด็ดแต่ว่าคง ไม่ได้เล่นนะถ้าเล่นก็คงเล่นได้น้อยเพราะว่าราคาไหลยาวแล้วก็ชนะคะแนนไปขาลอยท้ายๆนะครับ คู่นี้แฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มผมก็อาจจะไม่ได้เล่นเลยหรือเล่นก็คงจะได้น้อยนะครับคู่นี้ส่วนคู่ของรายการนะครับผมก็ให้แฟนคลับ เล่นไปที่แรมโบ้เล็กต่อโยธานะครับ ผมก็มองว่าฉลาดหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสด นะครับน่าจะดีกว่ายอดอีที ในแฟนคลับเล่นเป็นที่เด็ดแต่ว่าคงไม่ได้เล่นอีกครับขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็เอาฮุกซ้าย ยอดอีทีโดนนับ8ราคาก็ไหลยาวเลยครับยก4ก็มาโดนนับอีก คง2คู่หลังครับคู่3คู่4คงจะไม่ได้นะครับถ้าได้คงได้น้อย แต่ว่า2คู่แรกแฟนคลับในกลุ่มผมก็เสียเต็มนะครับที่ตามนะครับ ส่วนที่ตามเนี่ยคือเสียเต็มแต่ว่าผมเชื่อนะว่าแฟนคลับทุกท่านเนี่ย ก็จะดูราคาจากผมดูข้อมูลจากผมแต่ว่าส่วนการตัดสินใจ ผมเชื่อนะว่าแฟนคลับเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดเองได้อยู่แล้วนะครับ มาถึงอาทิตย์นี้นะครับดูคู่แรกของรายการครับเกาะเต่าเพชรสมนึกเกาะเก่าเกาะเกมท่าไคล้นะครับเป็นมวยจาก LA นะครับวันนี้พบกับทางด้านอำนาจเดชศิษย์นายกโมด ซึ่งอกหักจากมวยรอบคุณเสือรอบที่เวทที่ผ่านมานะครับทั้งคู่นะครับ อำนาจเดชจากนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ศิษย์นายกโมดนะครับ ส่วนเกาะเต่าเพชรสมนึกนี่อยู่ LA นะครับไม่ใช่ลอสแอนเจลิสนะครับจากร้อยเอ็ดเสลภูมินะครับ แต่ก่อนก็ใช้ชื่อเกาะเต่าเพชรสมนึกเกาะเก่าเกาะเกมท่าไคล้นะครับก็จะซ้อมอยู่ที่เสลภูมิร้อยเอ็ด ก่อนที่จะถึงวันชกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็จะลงไปเก็บตัวที่ทีเด็ด99นะครับมีทางด้านเตี้ยร้อยเอ็ดมีเฮียตีนะครับดูแลการฟิตซ้อมให้การบำรุงนะครับเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงครับตีนซ้ายหนักแรง หมัดหนักศอกคมปอดใหญ่ปลายแรงครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังของทางด้านเกาะเต่านะครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมนชนะคะแนนเพชรนำชัยสจต้งปราจีน แล้วก็มา แพ้คะแนนเจ้าเพชรสังวานครับไฟสุดท้ายนี้ก็ต่อยได้ดีนะครับ3ไฟหลังนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับเกาะเต่าวันนี้เจอกับทางด้านอำนาจเดชนะครับซึ่งเป็นมวยนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ศิษย์นายกโมดนะครับ ดูฟอร์มหลังนะก็จะมีชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ต ชนะคะแนนเจ้าจอมโหดจอพัทริยากีฬาสยามนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ซึ่งเพชรตาปีก็อยู่เมื่อรอบเดียวกันแต่ว่าไฟแรกก็โดนศอกดังหัก ก็ได้หลุดวงโคจรเมื่อรอบไปนะครับมาเจอกับทางด้าน อำนาจเดชก็ต้านไม่อยู่นะครับ วันนี้มาเจอกัน เรทเปิดมาคู่นี้นะครับเกาะเต่าเป็นต่อเวลานี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับ เรทเปิดมาที่เกาะเต่าเป็นต่อที่ 7-4 เลยนะครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบไปที่เกาะเต่าเพชรสมนึกครับตีนซ้ายหนักแรง หลักเหลี่ยมดีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธหนักแรงกว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับซึ่งอำนาจเดชตัวนี้เป็นมวยที่เข่าในแข็งแกร่งปลายแรงปอดใหญ่เช่นกัน แต่ว่าเจออาวุธหลากหลายเจอลูกหนักลูกแรงเจอหมัดซึ่งเป็นของแสลงอำนาจเดชพอสมควร น่าจะต้านไม่อยู่ครับผมให้เป็นทีเด็ดนะครับเปิดหัวของรายการมา ผมชอบไปที่เกาะเต่าเพชรสมนึกครับคู่แรกต่อไปมาดูคู่ที่2ของรายการนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหรือเจ้าพยัคฆ์เชษทุ่งว่านะครับวันนี้พบกับคู่ปรับเก่าที่ต่อยกันมาหลายครั้งนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูน หรือเจ้าฟ้ามีชัยสอเพชรจำรัดนะครับ มวยจากสระบุรี พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับซ้ายหนักแรงนะครับเพิ่งได้แชมป์มวยรุ่น108 ปอนด์ไปครองนะครับของทีมมวยช่อง7 สี นะครับโดยการชนะคะแนนเจ้าเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับ ตีนซ้ายหนักแรงฉลาดและเหลี่ยมดีซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยกับทีมงานผู้จัดโดยมีอาจารย์เฉียบเกียรติเพชรนะครับดูแลการฟิตซ้อม ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูน แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเกาะเต่าเพชรสมนึกที่ช่อง7นะครับวันนั้นดูไม่น่าแพ้แต่กรรมการก็ให้แพ้นะครับพอสุดท้ายชิงแชมป์ก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับเมื่อตัวนี้เก่งหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับ ส่วนทางด้านคู่ชกนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับจากสระบุรี ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนให้กับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลคู่ชกวันนี้ แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ สุดท้ายก็ไปแพ้คะแนนให้กับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับคู่นี้ เทเปิดมาที่เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นต่อที่ 5-3 นะครับ เทเปิดมาวันนี้พยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นต่อที่ 5-3 คู่นี้พบกันมาแล้ว5ครั้งนะครับพยัคฆ์ชนะไป3ทางด้านเพชรเอกชนะไป2นะครับพบกันแล้ว5ครั้ง สถิติคมอยู่นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มาอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับ การฟิตซ้อมดีหน้าเสือไม่ต้องพูดถึงครับช่อง7 สี ได้เปรียบครบวงจรครับเดชเปิดมา 5-3 รีบเข้านะครับก่อนราคาเรทจะไหล ก่อนราคาจะวิ่งนะครับมีโอกาสได้ออกตัวบังทุน ถ้ามวยเบียดมีโอกาสกินเต็มครับฝีมือดีกว่าฉลาดกว่า ทีมงานผู้จัดหน้าเสือของผู้จัดเนี่ยที่นี่แรงอยู่แล้วนะครับให้เป็นทีเด็ดตัวที่2ครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับส่วนคู่ที่3ของรายการนะครับเมืองลบสสละชีพนะครับอิทธิพลวยืนยง นะครับตัวนี้แข็งแกร่งหนักแรงซ้อมอยู่ที่สสละชีพลพบุรีนะครับเป็นมวยจากหนองคาย ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าเพชรมงคลศูนย์ยาลาห้วยต้มที่ช่อง7นะครับแล้วก็มาแพ้นอกยก4เพชรแสนแสบสจตรงประจีน ตัวนี้หนักแรงแกร่งนะครับหนักแรงทุกลูกเข่าในเหนียวแน่น วันนี้พบกับเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับจากสปป.ลาว มาต่อยแทนประตักเพชรวีเคเขาใหญ่ครับตัวนี้ช่วงหลังฟอร์มสดครับ มีรายการอาทิตย์ที่แล้วนะครับต่อยกับเพชรประหลัดสิทธินายกที่เวียบตะพง แต่ว่ามานะครับเมืองลาวมีรายการช่องเจ็ดสี ก็ได้ยกมาต่อยวันนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเสือพยัคฆ์บางกอกอะไหล่ยนต์ มีชนะคะแนนมีชัยปอเอี่ยมเฮงนะครับไฟสุดท้ายก็ชนะน็อกยกที่4ดาบดำปตท.ทองทวีนะครับที่จริงขึ้นไปเป็นรองเยอะแต่ว่าต่อยไปเนี่ยโอ้โห ใช้ความแกร่งใช้ลูกใหญ่นะครับแลกแข้งแลกเข่าแลกหมัดฟันศอกดาบดำแตกแล้วยกที่4เตะจนแขน มีปัญหานะครับแขนเจ็บดาบดำก็ยอมให้กรรมการ จับแพ้นะครับยกที่4มวยคู่นี้นะครับต่อยกัน122ปอนด์ปกติในเมืองลบ มีโปรแกรมต่อ120แต่ว่าต่อยปกติ122 123เป็นประจำครับวันนี้เนี่ย เหมือนทางทีมงานจัดให้เกิดนะครับ ท่านปลัดที่มาเวทีนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มาแจ้งเกิดมหามงคลยังไม่กลับนะครับยังรอแจ้งเกิดให้เมืองลบสอสละชีพครับไฟนี้ น่าจะได้เกิดนะครับ ดีกว่าทุกรูปแบบเรทยังไม่เปิดนะครับแต่ผมให้ทีเด็ดไปที่เมืองลบสอสละชีพเป็นตัวที่3เด็ดอีกแล้วนะครับมาดูคู่ที่4นะครับคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเพชรสมานสอสมานกาเมน หรือเจ้านิวแสนชัยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับ มวยจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมสอกาแฟมวยไทยของเสียสมานนะครับ ป้องกันแชมป์รุ่น122 ปอนด์วันนี้เจอกับทางด้านปานเทพพีเคเขาใหญ่นะครับหรือเจ้าเสมือนเทพปอเพชรสิริตัวนี้สูงยาวเข่าแหลมตีนหนักนะครับตีนหนักแรงเข่าในแข็งแกร่งเหลี่ยมมวยดีนะครับซ้อมอยู่ที่ศิษย์หนุ่มน้อย มวยสูงยาวยัดไส้รุนแรงครับฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ แล้วก็มาชนะน็อกยกที่4เพชรแม่พริกฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรแสนแสบสจต้งปราจีนวันนั้นหมดยก5ในราคาเบียดนะครับแต่ว่ากรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วชูมือทางด้าน ปานเทพชนะคะแนนไปนะครับ มวยคู่นี้ณวันนี้นะครับ ดูเพชรสมานได้เปรียบ เรทเปิดมาเนี่ยเพชรสมานเป็นต่อที่ 11-8 นะครับ เขาเกมกว่า น้ำหนักนี้น้ำหนักดีน้ำหนักเก่งธรรมชาติ หนักแรงนะครับเสียเปรียบเฉพาะรูปร่างซึ่งเตี้ยกว่าแต่วันนี้นะครับราคาเรทเปิดมาแค่ 11-8 ผมชอบไปที่เพชรสมานสสมานการเม้น ฝีมือดีหลักเหลี่ยมดี เขาเกมกว่านะครับต้นๆน่าจะไปได้นะน่าจะอยู่ได้นะครับ ผมมองว่าวันนี้ให้เป็นทีเด็ดตัวที่ 4 เลยนะครับเพชรสมาน ส.สมานกาเมน สรุปแล้วนะครับวันนี้คู่แรกนั้นผมชอบไปที่เกาะเต่าเพชรสมนึกครับ เป็นทีเด็ดของรายการตัวแรกนะครับส่วนตัวที่ 2 ผมชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ เหนือกว่าทุกรูปแบบเรทเปิดมาแค่ 5-3 น่าติดตามครับ ตัวที่ 3 ครับเมืองลบส.สละชีพดีกว่าทุกรูปแบบเช่นกัน วันนี้จัดให้เกิดน่าจะเกิดได้ครับเมืองลบส.สละชีพส่วนคู่ที่ 4 นะครับเพชรสมาน ส.สมานกาเมนป้องกันแชมป์รุ่น 122 ปอนด์ วันนี้เรทเปิดมาแค่ 11-8 เข้าไปก่อนได้เปรียบนะครับแกร่งกว่าเยอะนะครับฝีมือดีเสียเปรียบแค่รูปร่างน่าติดตามครับวันนี้ อย่าลืมนะครับแฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับลายพักยก 24 เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับรวดเร็วทันใจจากขอบเวที ที่นี่มีราคาให้ออกตัวตลอดนะครับไม่ผิดหวัง @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับ @PK24 ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน แฟนคลับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปสมัครไปกรอกข้อมูลได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้าไปดูว่ามวยคู่นี้เรทเปิดมาเท่าไหร่นะครับราคาไหลต่อไหลรองยังไงนะครับเข้าไปดูได้ตนเอง เราจะไม่ได้โดนหลอกนะครับเข้าไปดูได้ตนเองและแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับ เบอร์โทรผมเข้าไปนะครับ 093 005 0480 เป็นเบอร์โทรผมเองนะครับก็จะขึ้นไลน์แล้วก็ทักมานะครับบอกว่ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์ผมนะครับผมก็จะเชิญเข้ากลุ่มอันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรี แล้วก็แฟนคลับนะครับอย่าลืมที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับผมก็จะมี YouTube ช่องสำรองนะครับอพรม ช่องสำรองนะครับเขียนว่าอพรมช่องสำรอง เผื่อไว้นะครับเผื่อว่า YouTube อันนี้อพรมเมืองดอกบัวนี่โดนบล็อกโดนอะไรไปนะครับเราก็จะดู การวิเคราะห์มวยหรือติดตามข้อมูลข่าวสารจากผมได้ทางช่องอพรมช่องสำรองครับผมจะลงคลิปคู่กันไปนะครับแฟนคลับก็จะลืมเข้าไปดูแล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ